สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่
ไปเที่ยวไทย
เจ็ดสิบสาม วันนี้นะคะเราจะมาล่าบูธกันครับว่าแต่ละบูธมีอะไรเด็ดๆเขางัดอะไรมาบ้าง มาดูเลยว่าโปรไฟไหม้มีเท่าไหร่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าบูธเอ่อบริษัทซูเปอร์ทริปนะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็นโบรชัวร์สัมผัส ซี อาร์ ในมุมมองใหม่ๆนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
และต่อมานะคะเป็นทริปเกาหลี ห้า วัน สาม คืนนะคะ ในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ
แล้วก็มีโฉงชิงอูหลงครับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ได้ถึงสี่วันสามคืนกันเลยครับ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธบันไดหยารีสอร์ทครับ มีโปรเที่ยวเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะในราในราคาเพียงเริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธอุ้มผางคันทรีฮัทนะคะ จังหวัดตากนะคะ ที่น้ำตกทีลอซูนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับอ่าเราจะมีโปรเที่ยวทีลอซูนะครับล่องเรือยางน้ำตกทีลอซูสามวันสองคืนครับในราคาไปกับกรุงเทพเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บูธโรงแรมเอ่ออีสตินนะคะ แล้วก็นี่เป็นใบโบรชัวร์ราคาที่พักนะคะ ห้องซูเปอร์พีเรียนะคะ อยู่ในราคา สามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ซูเปอร์สกายมหานครวิวนะคะ ราคา สี่พันหนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็ Exclusive Super Sky มหานครวิว with Lodge Exit นะคะอยู่ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่นะคะ
อ่ะหนึ่งสองสามพร้อมยัง ตอนนี้นะครับอยู่ที่บูธยูนิไทยทริปครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มีโปรไฟไหม้อยู่ด้านหลังของเรานะคะ ก็ประเทศแรกนะคะ เป็นประเทศมาเลเซียค่ะ อยู่ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ประเทศประเทศต่อมานะคะ เป็นไต้หวันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
และต่อไปนะครับในประเทศจีนครับเฉิงตูนะครับอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม ราคาดีมากเลยค่ะ อย่างนี้ต้องไปละ
ใช่ครับ เราต้องไปเที่ยวที่นี่กันเพราะว่าเราจะได้ไปสี่ดารุณีด้วย
Go go go
เลิศ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมยูโฮเทลนะคะ มีห้อง Superior นะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีห้อง Superior Triple นะคะ สามพัน บาทนะคะ ดู
ตอนนี้ก็คนเยอะมากเลย เพราะว่าคนมาดูราคาทัวร์กัน
Amazing Thailand Water Park Visit นี่นะครับเราอยู่ที่บูธคานิวานภูเก็ตนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นแหล่งคานิวานนะครับ มีการแสดงคาบาเร่ขนาดใหญ่นะครับ และสวนสนุกมากมาย แล้วก็มีแสงสีเสียงต่างๆนะครับ ให้แขกได้รับชมกันครับ ถ้าเกิดใครสนใจไปตามเลยที่ภูเก็ตราคาถูกมาก ดูราคาประมาณพันสองพันทุกคน ที่บูธซาฟารีเวิลด์
มีโปรโมชั่นนะคะจากราคาเต็ม
อยู่
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ใช่จะทุกคนจะได้ไปสัมผัสน้องยีราฟนะทุกคนดูอืมนี่ นี่ นี่แล้วดูโปรนะ และอย่างทุกคนเราจะมีบัตรโปรล่องเรือซาฟารีเวิลด์ที่ไปดูงูอ่ะ เห็นปะในราคาเพียงแค่สองร้อยสามสิบบาทต่อคนคือต้องบอกว่าเป็นสถานที่สวนสัตว์ใกล้กรุงเทพที่รู้สึกว่าน่าไปมากเพราะว่าถ้าไปยังไงก็คือได้รูปสวยๆกลับมาแน่นอนนี่
น้องน่ารักไหม
น้องน่ารักสุดๆแล้วก็มีน้องลิงตีกลองด้วยนะ
ไหนวะ อันนี้หรือเปล่าลิง
ใช่ลิงตีกลอง
ใช่ วันนี้นะครับจะมาสรุปนะคะว่าไทยเที่ยวไทยงานนี้มีอะไรบ้างครับไทยเที่ยวไทยงานนี้นะครับก็มีทั้งโรงแรมนะครับสถานที่พักนะครับทั้งหลายๆจังหวัดและทั้งนอกประเทศนะคะเช่นกระบี่สตูลพังงายะลาภูเก็ตนะครับหรือว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านตากนะครับและมีทีลอลอทีเตาะลอทีเป๊ะลอซู
ต่อซู
ทีลอซูในราคาเพียง
รอดู
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ คืออันนี้คือรวมรถรับส่งไปด้วยคือรถรถรับรถจากกรุงเทพและอีกอย่างก็คือถ้าเกิดไม่ไปไม่ไปกับเขาอ่ะก็คือจ่ายแค่ สามพันสองร้อย น่าสนใจบ้างและที่สำคัญมีโปรไฟไหม้
ถูก
และยังมีอีกหลาย ๆ บูธนะคะ ที่มีโปรไฟไหม้นะคะ มีบูธหนึ่งนะคะ เราเห็นนะคะ เกาหลีนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โหน่าสนใจมากเลยพี่ฟ้า
บาทถูก
น่าไปมาก
จะติดตมหรือเปล่าน่าจะไม่ติดถ้าเกิดว่ามีในบัญชีเยอะพอนะครับ
ก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่ง
ได้ แล้วก็มีที่ที่เที่ยวที่พักนะคะ แล้วก็สวนสัตว์มากมายให้รับชมราคาลดมาก
ใช่ครับยิ่งพูดถึงซาฟารีเวิลด์นี่คือน่าไปมากเลยพี่จ๋าเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ซาฟารีเวิลด์นี่คือเป็นแหล่งรวมสัตว์ที่คนในกรุงเทพถ้าเกิดจะไปพักผ่อนหย่อนใจนี่คือต้องไปและได้ยินข่าวมาว่าซาฟารีเวิลด์ราคาจากแปดร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยห้าสิบนี่แหละ
ถูกใช่ เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
ลดเหลือหกร้อยห้าสิบบาท
ถูกมาก
แถมบัตรล่องเรือเหลือเพียงสองร้อยสามสิบบาทเองพี่ฟ้า
เป็นไปได้
และที่สำคัญนะเห็นโปรเรือยอชต์ดิสนีย์ cruise หลายที่มากเพื่อไปล่องเรือดิสนีย์บอกว่าล่องเรือดิสนีย์ดียังไงล่องเรือดิสนีย์คือสำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนทำงานมาเหนื่อยๆพี่ฟ้าทำงานเหนื่อยๆไปล่องเรือกับดิสนีย์คุณไม่ต้องแพ็คกระเป๋าเลยก็คือมีกระเป๋าเรือไปตลอดคือเปลี่ยนสถานที่ไปตลอดใช่มีทัวร์อียิปต์ด้วยคือ
ไปได้ทุกเพศทุกวัยนะ
ถูกต้อง
มีหลายที่มากแล้วมีโรงแรมให้นอนหลายที่อ่ะอย่างที่ไปมามีอะไรบ้าง
ใช่ มาริออต มาริออตแล้วก็ มีอะไรนะของพี่ฟ้า
เออโรงแรมยูนะคะ
ใช่
ใช
หัวหินค่ะ
ครับคือยูนี่คือรวมหลายโรงแรมมาก
่
เขาเป็นบริษัทคือรวมเครือหลายโรงแรม
ใช่
แล้วก็ Marriott นี่ก็คือเป็นคลับ Marriott เหมือนกัน มีทั้งให้สมัครสมาชิกต่างๆ และมีสายการบินอีกด้วยครับ มีสายการบินหลาย ๆ สายที่มาปล่อยโปรแบบจุดจัดหนักมาก
ไทยไลออนแอร์
ทูแอร์เอเชีย
อ่า อะไรวะเฮ้ย อะไรวะ
บินไปยุโรปกับกาตาร์แอร์เวย์ว้าและที่สำคัญเอามาดูข้างหลังกันได้เลยทุกคนอ่ะนี่
อ่า
มีทั้งบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ อ่ะดูนี่ บุฟเฟ่ยังมีใช่ดีสปอร์ตก็มีนะทุกคน
อาหารเยอะมาก
หรือว่าจะเป็น Lake Heaven Resort พวกเครื่องดื่มเครื่องเล่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า Water Park ที่มาลดีฟเมืองไทย Lake Heaven Resort
ล่องเรือเจ้าพระยาปรินเซส
วายต้องบอกเลยว่าล่องเรือนี่คือมีแซลมอน มีแซลมอนราคาเท่าไหร่เก้าเก้าเก้า คือได้ไปแล้วได้กินแซลมอนเลย
นี่น่าสนใจมากตัวนี้อาหารหรูหรามาก
โอ
ใช่
้
และที่
น่าอีสมาก
และที่พลาดไปไม่ได้นะทุกคน คานิวานภูเก็ตที่เราเพิ่งไปถ่ายกันมาพี่จ๋า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่จ้า
ใช่คานิวานภูเก็ตนี่
นี่ไง
คานิวานเมจิก คานิวานเมจิกมหัศจรรย์เมืองไฟหาดกมลกลาภูเก็ต ทุกคนต้องบอกว่าถ้าไปภูเก็ตคือเราพลาดไม่ได้ที่ festival ภูเก็ต เพราะว่าตอนนี้คือมัน เปิดเหมือนแบบต่างประเทศเลยคือมันต้องไปจ่ริง
ใช
ๆ ใช่ทุกคนและมีอีกนี่ ดู มีต่างๆมากมายนะทุกคนดู แม้แต่กระเป๋าเดินทางนะทุกคนถ้าเกิดใครยังไม่มีคือมันครบจบในงานเลยพี่จ๋า
ก็ยังเซลล์
ใช่ลดลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่
ใช่นี่สยามสยามลิสซิ่งโฮเทลนะทุกคนดูไอ้นี่คือกลางพัทยาคืออยู่เมืองนอกคือยังไงก็ต้องมานอนที่สยามสยาม
อุ้ยมีสวนนะอันดามัน
แล้วก็มีเช่ารถด้วยนะคะทุกคนกับทูนี่เช่ารถ
เช่ารถกับทูและบินกับ
ไทยไลออนแอร์
ไทยไลออนแอร์ ใช่ นี่บุฟเฟ่ทุกอย่างเนี่ยทุกคนซีวาสมหัวหินนะสวนน้ำอดันมาภูเก็ตคือต้องบอกว่า ในทัวร์ไทยนี่คือพี่พี่พี่อยากไปที่ไหนกันบ้างอะ
โหอยากไปหลายที่เลยแต่ว่าอยากไปแบบทะเลปิหลีเป๊ะทุกคนหลีเป๊ะสตูล
ใช่ค่ะอยากไปซิมิลันอะไรอย่างงี้
<laughs> ปีเละแก้หน่อย
คือเราจะไปเขาเพื่อนอยากไปปิเลนะทุกคนปิเลลากูนที่กระบี่ อ๋อไม่ใชู่
สต ลแห
สตูล่ใช่แล้วก็ที่ผมสนใจนะทุกคนผมสนใจอยากจะไปอะไรรู้ไหม ชงชิง
ไปเกาหลีห้าพันห้าเหรอ
ชงชิง ไม่ไม่ไปเกาหลีอ๋อเกาหลีน่าน่าสนใจนะเพราะว่าเกาหลีน่าถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากและเป็นโปรไฟไห่ม้ที่เราจะไปแล้วอีกด้วย
ใช
แล้วคุณจะติดตองวอไหมคะ
อืม
โอ้ยอันนี้ก็ต้องไปดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าที่อยากไปที่สุดคือที่ผมอยากไปที่สุดคือชงชิงหมื่นสี่พันเก้าไม่ลงลานก็คือหมายความว่าปล่อยเที่ยวได้ด้วย คือหมายความว่าพี่ไปเที่ยวจีนแบบเนี้ยคือสามารถไปที่ฉงชิงได้เลย
โอ้ ส่งสิ่งนี่สิ่งส่งไหม
ฉงชิงนี่คือไปเป็นแดนหมาล่าพูดง่ายๆแล้วก็มีสี่ดารุณีด้วยคือว่าไป
อ่า อ๋อคุณเป็นสายหมาล่านี่เนาะ
ใช่อยากกินหมาล่ามากถ้าอยากกินหมาล่าไปฉงชิงแล้วก็ที่รู้สึกว่ามางานครั้งนี้คือได้ทริปกลับไปแน่นๆเพราะว่ามางานครั้งนี้ได้ทริปกลับไป
ใช่
คือมันมี plan ในหัวแล้วว่าอยากจะไปไหนบ้าง
ได้ทั้งโปรทิปและโปรอาหารได้ทุกอย่างเลยโปรสวนสนุกสวนสัตว์
ถูก ถูก ได้ข่าวว่าสิบปางสนใจอยากจะไปอะไรเอ่ย ไปเกาะไหนนะ
ไปเกาหลีค่ะ
ไปเกาหลีนะคะห้าวันห้าติดต่อโมแน่นอน
ใช่
คือต้องบอกเลยว่า
ฉันสนใจมากค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าไปเกาหลีเที่ยวนี่คือถูกมาก เราไม่คิดเลยว่าเรามางานนี้เราจะได้โปรราคาถูกขนาดนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าแอบซื้อโปรกันไปแล้วรายคนละหนึ่งโปร
อุ้ยไม่บอกไม่บอกว่าอะไร
เดี๋ยวไปดูกัน
โอเค ตอนนี้นะคะเราไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย